สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับเมนูสุดท้ายที่เพชชี่ present นะคะ proud to present มากๆ ภูมิใจนำเสนอสุดๆ ขออนุญาตเอามือปิดสิวเม็ดนี้ไว้นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้แฟนคลับเห็นอะไรที่ไม่สวยงามนะคะ เมนูนี้นะคะมีชื่อเมนูว่า กล้วยทอดราดไอศกรีมค่ะ ดูหน้าตามันสิคะเพื่อนๆก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าทอดกับแป้งนะคะ แล้วก็จะมีไอศครีมรสวานิลา แล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเวเฟอร์ตรงนี้ น่ากินไหมอ่ะ โอเคเนาะสุดๆอ่ะ หิวมะ หิวใช่ไหม แลบลิ้นรอกันแล้วใช่ไหมมาเลย เรามาชิมกันเนาะ จิกกล้วยมาอย่างนี้นะที่รักช่วยกินหน่อยกินไม่หมดสองสองเด้อเด้อ จิกกล้วยมาอย่างนี้นะคะ วางบนจานแบบนี้อุ้ยกลิ่นของกล้วยมันหอมละมุนมาก ต้องเป็นกล้วยเหลืองๆเท่านั้นนะคะ จิกเข้าไป ตักไอติมมานะคะ อย่างนี้ค่ะ เลอค่ะ โอ้ เลอ เห็นใช่ไหมคะ ไม่ผ่านการเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่าคำใหญ่มาก พร้อมหรือยัง ดูสิกล้วยน้ำว้า อร่อยมากที่รัก อร่อยจริงๆ ใครมา Book and Bread ไม่กินเมนูนี้นะ ควายบอกเลย โอ้ดู เอาอีกรอบหนึ่ง คำที่สอง เย็นหวานละมุน อืม อืม เป็นลมเลยได้ไหมอร่อยเวอร์ อืม เมนูเจ๋งที่สุดแล้วค่ะเมนูนี้นะคะ กล้วยทอดราดไอศครีมนะคะ มาที่ Book and Bread สั่งได้เลยนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดย เจ เค กูต้าค่ะ กูต้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ซื้อ สอง กล่องฟรี หนึ่ง กล่องทันทีค่ะ ไลน์ไปได้เลยนะคะ ที่กุ๊กไก่บิวตี้นะคะ บอกว่าเป็น เอฟ ซี เพชรปรับราหน้าเป๊ะ รับโปรโมชั่น สองแถมหนึ่ง ไปได้เลยนะคะ สิบห้า วันผิวใสผิวสวยออร่าค่ะ ไปแล้วค่ะ ลาไปกับเมนูนี้นะคะ กล้วยทอดไอศครีมค่ะ บ๊ายบาย